สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับต้นไม้ สมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือต้นเท้ายายม่อมนะครับ ไม้เท้ายายม่อม เป็น พืชสมุนไพรนะครับที่ บ่งบอกถึง ฤดูฝนนะครับ จะหมดไปแล้วก็ฤดูหนาวจะเข้ามา คนโบราณบอกว่าถ้าต้นเท้ายายม่อมออกดอกเมื่อไหร่ นะบ่งบอกถึงว่า ฤดูฝนจะหมดไปแล้วก็ฤดูหนาวจะเข้ามาเป็นต้นไม้ ที่ออกดอกในช่วงของปลายฝนต้นฤดูหนาวนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ เห็น ดอกของเท้ายายม่อมนะครับ ที่ผมมาปลูกไว้ที่สวนปอเปียวปักใจพิษโลกครับ เป็นพืชสมุนไพรที่ ใช้ ช่อดอกนะครับนำไปลวกจิ้ม เป็นอาหารนะครับ แล้วก็เป็นยาได้ด้วย รักษา ไข้ลมนะครับ ไข้ลมเราจะนิยมบริโภคนะครับ หรือทานกันในช่วงของปลายฝนต้นหนาวครับ อันนี้คือ ภูมิปัญญาของ บรรพบุรุษของเรานะครับ ที่ สังเกตแล้วก็นำมาบอกกล่าวกันนะครับ ปลายฝนต้นหนาว ช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูก็จะ เกิดอาการ ป่วยนะครับ ในสภาพที่ปรับตัวไม่ทัน จะเป็นไข้นะครับ เพราะฉะนั้นคนโบราณก็บอกว่า ให้นำช่อดอกของต้นเท้ายายม่อมมาลวกจิ้มนะครับ ก็จะเป็นการป้องกัน การ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่น่า ชื่นชมของ คนโบราณนะครับ ต้นเท้ายายม่อม มักจะออกดอกช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปลายฝนกับต้นหนาวนะครับ เมื่อวาน นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากครับ นะอันนี้ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมครับ ต้นไม้หรือว่าพืชสมุนไพรก็คือเท้ายายม่อมครับ สวนปอเปียวปักใจครับ